ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรต ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่าสัมภเวสีเหล่าสุรกายทั้งหลายนะอวัยภูมิสีทั้งหลายในทุกแว่นแคว้นดินแดนนะเหล่าครอบครัววงศ์ตระกูลนะลูกศิษย์สาวก ครูบาอาจารย์ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาและธรรมนะลูกหลานบริวารทั้งหลายสามีภรรยาพ่อแม่บุพการี นะพี่น้องวงวานญาติสนิทมิตรสหายทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกแว่นแคว้นดินแดนนะหรือผู้ล่วงลับทั้งหลายบรรพชนผู้ล่วงลับทั้งหลายนะ ในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่พ่วงพันกันมา ไม่ว่าจะ กี่ยุคกี่สมัยก็ตาม น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธะ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจ
พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลาย ตลอดจนถึง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน กรรมใดๆ ที่เจ้ากรรมนายเวร หรือลูกหนี้กรรมทั้งหลาย พ่อแม่บุพการี ผู้มีคุณทั้งหลาย คนในครอบครัววงตระกูลทั้งหลาย ลูกหลานบริวาร ญาติสนิทมิตรสหาย ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย ปลวกมดแมลง สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะพบหนึ่งภูมิใดก็ดี
องค์ใดก็ดี
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
และเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง
และเคยมีส่วนเกี่ยวข้อง
สัมผัสสัมพันธ์
สัมผัสสัมพันธ์
ต่อหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
มีเจตนาแอบแฝง
มีเจตนาแอบแฝง
มีวาระซ่อนเร้น
มีวาระซ่อนเร้น
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
มุ่งร้ายทำร้ายทำลาย
มุ่งร้ายทำร้ายทำลาย
การวางยาพิษ
การวางยาพิษ
ยาเบื่อ
ยาเบื่อ
ยาแฝดยาสั่ง
ยาแฝดยาสั่ง
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
การผูกมัดพันธนาการ
การผูกมัดพันธนาการ
การข่มขืนขืนใจ
การข่มขืนขืนใจ
การเบียดเบียนทรมาน
การเบียดเบียนทรมาน
พยาบาทอาฆาต
พยาบาทอาฆาต
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
ตามราวีรังควาน
ตามราวีรังควาน
เป็นไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม
เป็นไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม
ความหลอกลวง
ความหลอกลวง
การบิดเบือน
การบิดเบือน
การทรยศหักหลัง
การทรยศหักหลัง
การฉ้อโกง
การฉ้อโกง
การใส่ร้ายป้ายสี
การใส่ร้ายป้ายสี
การโยนความผิด
การโยนความผิด
ติฉินนินทา
ติฉินนินทา
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
การดูถูกเหยียดหยาม
การดูถูกเหยียดหยาม
การแข่งแย่งแข่งขัน
การแข่งแย่งแข่งขัน
การแย่งชิง
การแย่งชิง
การสะกดการครอบงำ
การสะกดการครอบงำ
การปิดกั้นปิดบัง
การปิดกั้นปิดบัง
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
ฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยว
สร้างเงื่อนไข
สร้างเงื่อนไข
ในการบีบคั้นกดดัน
ในการบีบคั้นกดดัน
การข่มขวัญ
การข่มขวัญ
หรือเคยกระทำคุณไสยมนต์ดำ
หรือเคยกระทำคุณไสยมนต์ดำ
ทำของ
ทำของ
ใช้เวทมนต์คาถาอาคม
ใช้เวทมนต์คาถาอาคม
อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
อิทธิฤทธิฤทธิเดช
พลังอภิญญา
พลังอภิญญา
ตบะฌานญาณทั้งหลาย
ตบะฌานญาณทั้งหลาย
ในการสะกดเป็นบริวาร
ในการสะกดเป็นบริวาร
เป็นทาสรับใช้
เป็นทาสรับใช้
มุ่งเอาต่อทรัพย์สินแรงงาน
มุ่งเอาต่อทรัพย์สินแรงงาน
หรือในการทำร้ายทำลาย
หรือในการทำร้ายทำลาย
การเบียดเบียนในทุกรูปแบบ
การเบียดเบียนในทุกรูปแบบ
กรรมที่เคยเบียดเบียน
กรรมที่เคยเบียดเบียน
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
กระทบกระทั่ง
กระทบกระทั่ง
การทะเลาะเบาะแว้ง
การทะเลาะเบาะแว้ง
ขัดแย้ง
ขัดแย้ง
การล่วงเกินล่วงละเมิด
การล่วงเกินล่วงละเมิด
การสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
การสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
จ้องแสวงหาผลประโยชน์
จ้องแสวงหาผลประโยชน์
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
การปิดกั้นปิดบัง
การปิดกั้นปิดบัง
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อสิ่งดีงามทั้งหลาย
ต่อสิ่งดีงามทั้งหลาย
ต่อทางรอดทางแก้ทั้งหลาย
ต่อทางรอดทางแก้ทั้งหลาย
ต่อวิกฤตการณ์
ต่อวิกฤตการณ์
ต่ออุปสรรค
ต่ออุปสรรค
ต่อปัญหา
ต่อปัญหา
ต่อความขัดแย้ง
ต่อความขัดแย้ง
ต่อความยากลำบากทั้งหลาย
ต่อความยากลำบากทั้งหลาย
ในการอยู่อาศัย
ในการอยู่อาศัย
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ในการอยู่ร่วมกัน
ในการอยู่ร่วมกัน
ในการทำงานร่วมกัน
ในการทำงานร่วมกัน
ในหน้าที่ความรับผิดชอบต่าง
ในหน้าที่ความรับผิดชอบต่าง
ๆในฐานะอันเป็นสมมุติทั้งหลาย
ๆในฐานะอันเป็น สมมุติทั้งหลาย
การขับไล่ไสส่ง
การขับไล่ใส่ส่ง
การละเลยละทิ้ง
การละเลยละทิ้ง
การบีบบังคับขู่เข็น
การบีบบังคับขู่เข็ญ
การบีบคั้นกดดัน
การบีบคั้นกดดัน
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ทำให้อยู่ยากอยู่ลำบาก
ทำให้อยู่ยากอยู่ลำบาก
ก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวา
ก่อให้เกิดความหวาดกลัวหวาดผวา
ความคับแค้นใจ
ความคับแค้นใจ
ความอึดอัดกาย
ความอึดอัดกาย
ต่างๆนานา
ต่างๆนานา
กรรมที่เคยใช้อำนาจหน้าที่
กรรมที่เคยใช้อำนาจหน้าที่
ใช้กฎหมู่กฎหมาย
ใช้กฎหมู่กฎหมาย
เล่ห์กลทั้งหลาย
เล่ห์กลทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อจำกัดทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อจำกัดทั้งหลาย
ในการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
ในการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
สร้างความไม่ชอบธรรม
สร้างความไม่ชอบธรรม
เพื่อตักตวงผลประโยชน์
เพื่อตักตวงผลประโยชน์
ให้แก่ตนเอง
ให้แก่ตนเอง
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
อกุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
อกุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยกระทำต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย
เอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น
เอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น
หรือที่กระทำต่อกันและกันไว้
หรือที่กระทำต่อกันและกันไว้
จะด้วยกายวาจาใจก็ตาม
จะด้วยกายวาจาใจก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำ
ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำ
ผู้ถูกกระทำ
ผู้ถูกกระทำ
หรือมีส่วนร่วม
หรือมีส่วนร่วม
ในกรรมทั้งหลายก็ตามที
ในกรรมทั้งหลายก็ตามที
ไม่ว่ากรรมนั้น
ไม่ว่ากรรมนั้น
จะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม
จะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ต่อทุกๆภาคส่วน
ต่อทุกๆภาคส่วน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ต่อทุกรูปทุกนาม
ต่อทุกรูปทุกนาม
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
และกรรมใดๆก็ตาม
และกรรมใดๆก็ตาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน
ได้ล่วงล้ำก้ำเกิน
ประมาทปามาส
ประมาทปามาส
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
เข่นฆ่าประหัตประหาร
เข่นฆ่าประหัตประหาร
เบียดเบียนทรมาน
เบียดเบียนทรมาน
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มาทั้งหมดทั้งสิ้น
มาทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดี
ทั้งที่เอ่ยถึงแล้วก็ดี
หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี
ที่เคยกระทำต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ที่เคยกระทำต่อทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อทุกรูปทุกนาม
ต่อทุกรูปทุกนาม
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พึงได้โปรดยกโทษ
พึงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ได้เคยกระทำม ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะด้วยกายวาจาใจก็ดี
จะด้วยกายวาจาใจก็ดี
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
การผูกพยาบาททั้งหลาย
การผูกพยาบาททั้งหลาย
ความยึดติดต่อสรรพสิ่ง
ความยึดติดต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ตัณหาความอยากดีทั้งหลาย
ตัณหาความอยากดีทั้งหลาย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ความโลภความไม่พอทั้งหลาย
ความโลภความไม่พอทั้งหลาย
ความลังเลสงสัย
ความลังเลสงสัย
ความอิดออดอ้อยส้อย
ความอิดออดอ้อยส้อย
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
เหตุปัจจัยทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่จะนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ต้องกลับไปหลงวกวน
ให้ต้องกลับไปหลงวกวน
หลงสร้างเวรสร้างกรรม
หลงสร้างเวรสร้างกรรม
หลงเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
หลงเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือต่อผู้โปรดด้วยกันเองก็ตาม
หรือต่อผู้โปรดด้วยกันเองก็ตาม
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะมีเหตุและปัจจัยใดๆก็ตาม
จะมีเหตุและปัจจัยใดๆก็ตาม
ที่ทำให้ต้องหลงไป
ที่ทำให้ต้องหลงไป
ใช้อธิวาสนาบารมี
ใช้อธิวาสนาบารมี
ในทางที่ผิด
ในทางที่ผิด
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ในการก่อกรรมทำเข็ญ
ต่อเวรต่อกรรม
ต่อเวรต่อกรรม
เป็นทุกข์โทษ
เป็นทุกข์โทษ
แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือก่อให้เกิดความยืดเยื้อยาวนาน
หรือก่อให้เกิดความยืดเยื้อยาวนาน
ติดพันผูกพัน
ติดพันผูกพัน
ในการหลงวกวน
ในการหลงวกวน
หลงยึดติด
หลงยึดติด
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว
เพื่อความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ไม่ว่าจะโดยเจตนา
ไม่ว่าจะโดยเจตนา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
หรือโดยการถูกครอบงำ
หรือโดยการถูกครอบงำ
ถูกบังคับชักจูง
ถูกบังคับชักจูง
ถูกหลอกลวง
ถูกหลอกลวง
โดยภาคส่วนอื่น
โดยภาคส่วนอื่น
หรือภาคมืดภาคมารก็ดี
หรือภาคมืดภาคมารก็ดี
ในทุกลักษณะ
ในทุกลักษณะ
ทุกกรณี
ทุกกรณี
ก็ขอให้ล้มเหลวลง
ก็ขอให้ล้มเหลวลง
โดยทุกประการเทอญ
โดยทุกประการเทอญ
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ต่อทุกดวงจิต
ต่อทุกดวงจิต
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ลูกหนี้กรรมทั้งหลาย
ลูกหนี้กรรมทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
หรือเจ้ากรรมนายเวร
ของทุกหมู่เหล่า
ของทุกหมู่เหล่า
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยอธิวาส
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
และที่มีต่อการโปรดสัตว์
และที่มีต่อการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ด้วยมหาสังฆทาน
ด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บารมีในทุกๆทัศ
บารมีในทุกๆทัศ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยสั่งสมมา
ได้เคยสั่งสมมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และให้มีส่วน
และให้มีส่วน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัย
ที่เคยมีมาในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนโดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
อโหสิ
โสโสโส